เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระเจ้าทรงเกลียดความแตกแยก ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ราชอาณาจักรใดๆ ซึ่งแตกแยกกันแล้ว ก็คงพินาศ เมืองใดๆ หรือบ้านใดๆ ซึ่งแตกแยกกันแล้ว จะตั้งอยู่ไม่ได้ อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงสาม หนึ่ง ดูเถิด เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว สอง เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน สาม เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ เนื้อหา พระคัมภีร์หลายตอนบอกเราอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเกลียดความแตกแยก และพระองค์ทรงรักเมื่อลูกๆของพระองค์สามัคคีกัน พระองค์ตรัสในยอห์น บทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบห้า สามสิบห้า ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา เน้นว่าการแสดงความรักต่อกันของพวกเราจะทำให้ผู้คนรู้จักพวกเราในฐานะสาวกของพระองค์ พระเจ้าทรงเจาะจงเรื่องความสามัคคีมาก จนถึงขนาดว่าหากท่านนำเครื่องบูชามาหาพระองค์และนึกขึ้นได้ว่าพี่น้องของท่านมีเรื่องขุ่นเคืองใจกับท่าน ท่านต้องไปคืนดีกับเขาเสียก่อนจึงจะกลับมาถวายเครื่องบูชาได้ มัทธิว บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้ว และระลึกขึ้นได้ว่า พี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน ยี่สิบสี่ จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชา และกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน พระเจ้าต้องการให้ลูกๆของพระองค์สามัคคีกัน เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราแต่ละคนทำอะไรได้ไม่มากนัก พระองค์ทรงทราบว่าเมื่อเราเริ่มแยกตัวออกจากกัน ซาตานจะเข้ามาในเขตแดนของเราได้ง่าย และเราจะทำอะไรไม่ได้มากเพื่อหยุดยั้งมันได้ ปัญญาจารย์ บทที่สี่ข้อที่สิบสอง กล่าวว่า สิบสอง และถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้ คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หามิได้ มีคริสเตียนและองค์กรคริสเตียนมากมายทั่วโลก ในความเป็นจริง ผู้ที่มีความเชื่อพระคริสต์นั้นมีมากที่สุดในโลก แล้วทำไมรัฐบาลของบางประเทศจึงวางนโยบายต่อต้านพระคริสต์และข่มเหงคริสเตียน เหตุผลหลักคือพวกเราคริสเตียนหลายคนใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หากเรามารวมตัวกันและออกคำสั่งบางอย่าง ก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากเรามารวมกันและตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลับคืนมาเพื่อพระคริสต์ เราก็จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ เมื่อท่านมองดูเวลาทั้งหมดที่มีการฟื้นฟูในอดีต สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ท่านจะค้นพบคือส่วนสำคัญของร่างกายของพระคริสต์ได้รวมกัน เมื่อเหล่าสาวกอยู่พร้อมเพรียงกันที่ห้องชั้นบน พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมา และในวันนั้น มีผู้คนสามพันคนได้รับความรอด พระคัมภีร์ยังกล่าวอีกในกิจการ บทที่สองข้อที่สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบหก ทุกๆวัน พวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของพวกเขา รับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ สี่สิบเจ็ด ทั้งสรรเสริญพระเจ้าและได้รับความชื่นชอบจากทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอด เพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ขอย้ำว่าสาวกได้รวมกันและมีคนเข้าร่วมคริสตจักรมากขึ้นทุกวัน ลองมองดูในชุมนุมท้องถิ่นของท่าน มีความสามัคคีในหมู่พวกท่านหรือไม่ ลองมองดูสภาพแวดล้อมที่คริสตจักรของท่านตั้งอยู่ ชุมนุมท้องถิ่นของท่านทำงานอย่างเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตจักรอื่นๆในชุมชนหรือไม่ หากเราสามารถละทิ้งความแตกต่างและร่วมมือกันเป็นแนวร่วมต่อสู้กับมารซาตาน เราก็จะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ประเด็นดำเนินการ อธิษฐานเพื่อความสามัคคีของคริสตจักรทั้งหมดในชุมชนของท่านและพระกายของพระคริสต์โดยรวม